เองแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
อ่าบันนี่คืออย่างนี้ค่ะเสียงน้องแบดอ่ะน้องแบดปรับเสียงเป็นตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเล่นๆไงแล้วมันก็นึกว่าน้องแบดน่ะทำเสียงหลุดอีนี่มันควายก็ต้องต้องเข้าใจนะอีตุ๊ดหน้าลานี่มันโง่มันโง่เหมือนวัวเหมือนควายน้องแบดเขากดเสียงนู้นเสียงนี้เล่นขำๆอ่ะใช่ไหมน้องแบด
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนั้นน่ะมันเป็นเสียงเมื่อคืนนี้ที่ผมพูดกับเจติ้งไงที่ผมพูดที่ผมพูดอยู่หน้าช่องแต่พวกเจไม่ได้ยิน
ทำไม เข้าใจ
แล้วทีเนี้ยมันน่ะเอาเสียงผมอะไปทำให้เป็นอีกเสียงหนึ่งเหมือนที่ผมทำเสียงมันเมื่อกี้ไงถ้าใครได้ฟังต้นคลิปอะ
อ่า
จะได้ยินใช่ไหมว่าเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นเสียงที่มันพูดใช่ไหม แต่มันเป็นเสียงอื่นไง ใช่ป่ะยี่สิบสองนาทีต้นรายการนะต้นคลิปอะ อืมก็อันเดียวกันนะครับเออวิธีการเดียวกัน
เอาง่ายๆว่าไม่ใช่เสียงหลุดไม่ไม่ไม่มีเสียงหลุดแค่นั้นแหละจบ
นั่นคือ ใช่ไม่มีเสียงหลุด
มันมันเอาไปมโนไม่รู้จะเขียน มันมันไม่รู้ว่ามันจะเอาไปเขียนในไอหัวข้อว่าอะไรดีไงก็คือไม่มีคนฟังมาแล้วอ่ะคิดดูอ่ะ
ใช่
มันไม่มีคนฟังไงน้องแบดมันก็ต้องช่งหัวเรื่อง
ใช แล้วยี่สิบต้นๆก็ไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่ามีใครนะวันนั้นมาถามผมอยู่ว่าเราอายุเท่ากันหรือเปล่าผมบอกไปแล้วว่าผมมายี่สิบปลายปลายปลายมากๆแล้วด้วยเออยี่สิบต้นๆก็ไม่เป็นความจริงนะคะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนี้พวกเหี้ยเนี่ยความจริงมันจะไม่พูดมันจะพูดแต่เรื่องตอแหล
อืม <laughs>
อืม ต่อเลยครับ